สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot เยสำหรับคลิปนี้เป็นการอัปเดตดวงความรักชาววันพฤหัส EP ที่ 2 นะเจ้าค่ะ ก็ต้องขอย้ำเป็นประจำนะเจ้าค่ะ ว่าช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในการสร้างแรงบันดาลใจและให้คำแนะนำนะเจ้าค่ะ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานรวมค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะ ถ้า คำแนะนำของเรานั้นสามารถสร้างพลังงานบวก และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับ FC ของเรานั้นไปใช้ในการปรับใช้ในประจำวันรวมถึงเป็นพลังขับเคลื่อนนะคะให้กับชีวิตเพื่อรอวันแห่งความสุขนั้นเราก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ มาแล้วเราจะมาตีความกันนะเจ้าค่ะว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมากับดวงความรักชาววันพฤหัส EP ที่ 2 เจ้าค่ะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะเจ้าค่ะ ภาพไพ่ที่เห็นนะก็เป็นเรื่องที่เตะปลั๊กกันอีกแล้วเจ้าค่ะนั่นแน่ กับการเตะปลั๊กนะคะที่เราเห็นพลังงานออกมามีมาจากนะคะสถานการณ์หนึ่งก็คือ เราไม่ใช่เขามองว่าเราไม่ใช่คำตอบที่สุดที่สุดของเขาเขาต้องการจะเลือกเขาต้องการจะเลือกก่อนว่า จะเลือกดูก่อนเหมือนมองว่าเราไม่ใช่คำตอบสุดท้ายมันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นฉันขอเดินหน้า ไปตามหาคนที่ใช่ที่สุดของฉันก่อนแล้วกัน bye bye แต่ เขาเลือกที่จะ bye bye แบบเตะปลั๊กค่ะโดยไม่สนใจว่าคนที่โดนเตะนั้นมันจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดไหนคือบ่งบอกถึงความใจร้ายใจดำแบบ นะ แล้วสถานการณ์ที่สองนะเกิดจากอีโก้ค่ะเกิดจากอีโก้ล้วนๆนะเกิดจากการที่เขาเป็นคนชอบควบคุมความสัมพันธ์ค่ะ ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ อาจจะชอบควบคุมความสัมพันธ์แล้วไม่ได้ดั่งใจนะก็อาจจะต่อเนื่องกันได้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันควบคุมความสัมพันธ์แล้วมันไม่ใช่หรอกไอเนี้ยมันไม่อยู่ในอานัตของฉันเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเดินจากเราไป2นะคะก็เกิดจาก ความที่เขาหวงแหนความโสดค่ะ หวงแหนการที่เขาสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับใครหน้าไหนได้อย่างอิสระเสรีแบบละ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 นั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะเขาก็เลยเลือกที่จะเดินจากเราไปแบบ สิ้นซึ่งนะไร้ซึ่งเยื่อซึ่งใยเตะปากแม่งเลยประมาณนี้นะคะสถานการณ์ที่3ที่4นะก็เกิดจาก การที่มีทางเลือกที่มากกว่า2ค่ะเขาไปสร้างสถานการณ์ที่มากกว่า2เกิดขึ้นแล้วเขาก็เลือกอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่เรา เขามองว่าเรานั้นไม่ใช่ทางที่ใช่ของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะเดินจากไปแบบไร้เยื่อใยนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะอีกทางที่ หนึ่งที่เราเห็นนะฮะกับเหตุสาเหตุที่เกิดการจบกันไปก็เกิดจาก การที่เขานั้นอยู่ในสถานการณ์ที่สิ่งแวดล้อมค่ะนะเขามีสิ่งแวดล้อมมีกับดักบางอย่างในชีวิตของเขานะฮะที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเขาไม่สามารถทำอะไรได้ไม่ได้เกิดจากความ หมดรักสิ้นเยื่อสิ้นใยอย่างใดแต่เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะเขาก็เลย ได้แต่โกรธนะมีความโกรธมีความขุ่นข้องหมองใจมีความเสียอกเสียใจอย่างมากค่ะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะนั่นคือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะตีผู้อ่านด้วยนะฮะเป็นพลังงานที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเกิดจากปัจจัยภายนอกนะฮะที่ทำให้เขาอยู่ในกรงขังนี้ด้วยความโกรธนะฮะที่ไม่สามารถนะฮะ ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะมันเป็นความรักค่ะมันเป็นเซนส์นะที่อ่านเป็นเซนส์นะเจ้าค่ะ ก็คือเป็นเซนส์ด้วยก็คือเขามีความรักความปรารถนาดีกับเราอย่างมากมายเขารู้ว่าเราคือโลกทั้งใบของเขา เราคือทุกสิ่งในตัวตนของเขานะเขามีความจริงใจอย่างมากมายที่จะให้เอามาให้เราอันนี้ มันเป็นการอ่านจากเซนส์เนาะมันมาอย่างนี้ค่ะนะสถานการณ์อันนี้ที่แตกต่างนะคะ เขาไม่ได้ต้องการจะให้มันเกิดขึ้นนะแต่ว่าสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาจำเป็นนะที่ต้องปิดความสัมพันธ์นั้นลงอย่างกระทันหันนะโอ้ยนะ โอ้นะ แล้วนะไม่ต้องบอกแหละเพราะว่าเสียงมันออกว่าเจ็บมากคือเราก็เจ็บนั่นแหละนะส่วนอีก1 2 4สถานการณ์นั้นนะคะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ นั่นแหละเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งก็บอกไม่ได้หรอกนะคะว่าไทม์ไลน์นั้นแต่ละคนนั้นจะช้าจะเร็วอย่างไรเพราะว่าสถานการณ์ที่อ่านจับมาได้พลังงานมันถึง4อย่างเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลังจากที่เขาตื่นรู้ตระหนักรู้ค่ะมันจะมีการตื่นรู้ตระหนักรู้แน่นอนค่ะ ต้องให้เขาไปเผชิญชะตากรรมตามที่เขาปรารถนานะ คนที่มองว่าเราไม่ใช่คำตอบสุดท้ายคนที่ใช้แต่ อีโก้ใช้แต่ความ ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะชอบใช้อำนาจบาดใหญ่นะฮะอันเนี้ยหรือคนที่รักสนุกเรื่นเริงเบิกบานต้องการจะรัก ความโสดของเขาแล้วก็คนที่ ไปมีรักที่มากกว่าสองแล้วมองว่าเราไม่ใช่ทางที่ใช่นะอันนี้ก็เมื่อเวลาผ่านไปค่ะนะภาพของ10ดาบไอ้10ไม้เท้านะคะที่สามารถเดินอยู่บน ที่เสียบอยู่บนหุบเหวอะค่ะแล้วค่ะสามารถปิดตาแล้วเดินได้อย่างคล่องแคล่วมันหมายถึงว่าเขาต้องตื่นรู้ตระหนักรู้อย่างแน่นอนค่ะ ต้องไปเจอประสบการณ์ที่มันหนักหน่วงจนต้องลุกขึ้นมา ถามจิตถามใจฝึกจิตถึงใจหาคำตอบที่ชัดเจนหาคำตอบที่มันแจ่มแจ้งแดงทะลุปรุโปร่งนะแล้วก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับเรานั้นมันผิดเหลือเกิน นะมันผิดเหลือเกินแล้วก็รู้สึกผิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะที่มีปัญหากระทบกระทั่งหรือความไม่พออกพอใจอะไรก็ดีกับเรามันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นต้องเตะปลักกันเลยค่ะมันสามารถประนีประนอมสามารถต่อยอดสามารถคุยกันได้แต่เขาเลือกใช้วิธีแบบ นะคนไร้หัวใจกับเราเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะกลับมาค่ะบอกได้เลยค่ะมันไม่ง่ายสำหรับเราแน่นอนแล้วมันก็ยากมากเลยสำหรับเขาเพราะความรู้สึกผิดในตัวเขามันมีอย่างมหันต์นะคะมันเป็นกับดักที่เขาทำขึ้นมานะมันเป็นกับดักที่เขาสร้างขึ้นมาให้เขานั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปเขาจะรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวและรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราอย่างเหลือหลายแน่นอนค่ะ นะฮะกับปัจจัยที่เห็นนะฮะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นก็คือ1ก็ปัจจัยที่เกิดขึ้นมี มาจากลูกเต้าเนาะมาจากเด็กค่ะปัจจัยมาจากความมั่นอกมั่นใจ นะฮะที่เป็นปัญหาความมั่นอกมั่นใจปัจจัยที่เกิดจาก ความหยิ่งทะนงของเขานั่นแหละที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะเมื่อเขาตื่นรู้ตระหนักรู้สิ่งที่เหนี่ยวรั้ง ให้เขากลับคืนมาหาเราอย่างหนึ่งนะที่เห็นก็คือ ปัจจัยมาจากลูกปัจจัยมาจากเด็กปัจจัยมาจากความดีงามของเรานี่แหละค่ะนะความดีงามของเรานี่แหละที่ทำเข้าไปมาแล้วเนี่ย เขาตื่นรู้ว่าไม่มีใครเลอค่าแสนดีน่ารักอบอุ่นอย่างเราไม่มีใครชาญฉลาดแล้วเข้าใจเขาได้เท่าเรา เราคือโลกทั้งใบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานและความอุดมสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจนะคะ สักวันหนึ่ง เขาจะตื่นรู้และจะเข้าใจ อุ้ยพลังงานตีอีกแล้ว สำหรับชาวพฤหัสนี่มาแรงมากนะคะ เขาจะตื่นรู้และจะเข้าใจนะว่าเรา คือคนที่มีความจริงใจให้เขาที่สุด ที่เขามองว่ามันไม่ใช่ สุดท้ายเขาจะรู้ว่ามันใช่ นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าพลังงานแรงจังนะคะเมื่อวันที่เขากลับมา เขาจะรู้ว่า เมื่อวันที่เขากลับมาเขาจะยอมเราอะค่ะนะวันนี้เขากลับมาเขาจะยอมให้เราจูงเขาเลยแหละจะบอกให้เขาจะอยู่ในโอวาทของเราอย่างดีเลย นะเขาจะรู้ว่าเรานั้นคือช่างเลอค่าแสนดีแสนน่ารักแสนอบอุ่นเหลือเกินสำหรับเขามีเพียบพร้อมนะเขารู้ว่าเรานั้นช่างชาญฉลาดรู้ไปทุกเรื่องเก่งไปทุกอย่าง นะฮะเขารู้ว่าถ้ากลับมาหาเรานั้นโลกใบนี้มันจะสวยสดงดงามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจอยู่ในนี้ นะฮะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์อยู่ในนี้เขาจะหนักแน่นมั่นคงนะคะเขาจะตื่นรู้ตระหนักรู้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่รอรักเก่านะคะenergy นั้นแบบนะตีกันมากมายแต่คนที่อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงอะค่ะเขารอเวลาแน่ค่ะเขารอเวลาที่กลับมาหาคุณอย่างใจจดใจจ่อแน่นอนสถานการณ์ที่เขาตกอยู่ใน เหตุการณ์ของสิ่งแวดล้อมนะคะไม่อำนวยนะปัจจัยที่เป็นปัจจัยจากภายนอกไม่ใช่ปัจจัยที่เกิดจากความ บกพร่องของเราไม่ใช่เกิดปัจจัยจากการทะเลาะเบาะแว้งของเรานะคะ พลังงาน ตีมากๆเลยนะคะนี่คือสำหรับ energy ของการรอรักเก่านะคะส่วนเราจะอ่านอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับชาวโสดค่ะแน่ เราจะเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวโสดให้ด้วยฟังเป็นฟินนะเจ้าค่ะ ว่าบุคลิกนะของนะฮะคนรักในอนาคตของชาวโสดวันพฤหัสนั้นจะประมาณไหนอย่างไรจะฟินเวอร์แบบไหนหรือไม่นะคะก็ฟังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจไปนะเจ้าค่ะสำหรับชาวโสดวันพฤหัสค่ะ ก็เป็นลักษณะบุคลิกนะคะเป็นคนใจร้อนค่ะคุณ เป็นคนใจร้อนแน่นอนเนี่ยเป็นคนใจร้อนใจเร็วด่วนได้อารมณ์ร้อนมากนะคะในบุคลิกได้เป็นด้าน negative ของเขานะคะใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่มีปมค่ะเป็นคนมีปมในชีวิตนะมีสถานการณ์บางอย่างนะที่เขายัง สถานการณ์บางอย่างคือเขาจะเป็นคนเหมือนกับคนที่ค่อนข้าง จะมีความ จะรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ชอบติตัวเองอะค่ะ ชอบมองตัวเอง ในมุมไม่ค่อยบวกเท่าไหร่นะอารมณ์หนึ่ง หรือไม่ก็จะเป็นคนที่มีมุม dark อะค่ะนะมีมุม dark อยู่ในตัวเองด้วยนะมี ความฝังใจกับ ความรักในอดีตมีมุม dark ในตัวพูดง่ายๆค่ะจะมีมุม dark มุมหนึ่งในตัวเขานะเป็นคนใจร้อนด้วยแต่ที่น่ารักนะคะ นี่แหละเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอดีตมาก่อนนะเป็นอดีตมาก่อนนะแต่ว่าจะเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงนะเนี่ย แน่นอนนะคะถ้าคนใจร้อนเนี่ยมันต้องมีความมั่นใจตัวเองสูงแน่นอนค่ะมีความพร้อมนะคะทุกด้านเลย มีความพร้อมในทุกด้านทั้งรูปร่างหน้าตานะรวมถึง การงานการเงินเนี่ยพร้อมแน่นอนค่ะเอ้ย perfect ค่ะแล้วก็เป็นความมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นแต่ก็มีลูกของความเอาแต่ใจตัวเองนะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองปนๆอยู่นะคะอยู่ในนั้นด้วยคือจริงๆมันก็เป็นพลังงานรวมเนาะมันก็มาหลายบุคลิกเป็นคนมีความจริงใจค่ะเป็นคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีค่ะเป็นคนมีความมั่นคง นะเป็นคนมีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนรักสนุก ด้วยนะคะรักเพื่อนรักสนุกเป็นที่รักของ เอาง่ายๆว่าเป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะเป็นคนรักเพื่อนรักสนุกด้วยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ รักเด็กด้วยที่น่ารักมากคือเป็นคนรักเด็กด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนมีจิตวิทยาสูงปี๊ดเลยแหละเอ้ยเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะเนี่ย มีจิตเชียนกับไอเนี่ยนะมาคู่กันเนี่ยมีจิตวิทยาสูงมากเป็นคนมีความจริงใจ friendly ขี้เล่นค่ะนั่นแน่บุคลิกนะหนักแน่นมั่นคงแต่จะมีมุม dark ค่ะนะมีมุม dark แน่นอนค่ะในตัวเขา มีมุม dark อยู่แน่นอนมีปมในใจค่ะนะใจเร็วด่วนได้แต่มุมก็ธรรมดาของมนุษย์มันก็มีทั้งขาวทั้งดำเนาะแต่ว่า ด้าน positive นั้นดีค่ะเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จในชีวิตการงานแน่นอนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลได้ค่ะหรือเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศเห็นชัดมากนะคะ ในตัวนี้นะคะเนี่ยออกมานี่ก็บอกได้เลยค่ะว่าเป็นชาวต่างประเทศแน่นอนมีส่วนนะคะมีส่วนมีบางส่วนนะที่อาจจะเป็นไปได้เป็นคนรักเด็กเป็นคนมีความอบอุ่นค่ะอบอุ่น friendly ขี้เล่น เป็นคนมีความจริงใจนะคะเป็นคนจริงใจเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยนะคะมองโลกในแง่ดีคือเป็นบุคลิกที่น่ารักอ่ะในมุม positive นะแต่ negative เนี่ยเขามีมุม dark แน่นอนค่ะ มีอดีต ฝังใจแล้วก็ใจร้อนใจเร็วด่วนได้นะเพราะว่า ความที่เขาเป็นคนมั่นใจตัวเองสูงนี่แหละนะ เป็นบุคลิกประมาณนี้นะสำหรับนะ เนื้อคู่ในอนาคตหรือคนรักในอนาคตของชาวโสดนะที่คุณจะเดินปิ้งปิ้งปิ้งมาเจอกันนั่นแน่ถ้ามาเจอกันนี่บอกได้เลยแค่นะ เป็นคนที่นะมีการฝึกมีการฝึกจิตค่ะฝึกจิตฝึกสมาธิมีคนมีสตินะในระดับมีการฝึกจิตฝึกสมาธิสนใจในเรื่องของปรัชญาชีวิตนะอีกมุมหนึ่งคือจะมีความสนใจในเรื่องปรัชญาของชีวิตด้วยนะคะสำหรับบุคลิกของ เนื้อคู่ในอนาคตหรือคนรักในอนาคตของชาวโสดนะคะสำหรับคำแนะนำนะเจ้าค่ะของ Oracle นะคะสำหรับกรณีของคนที่รอรักเก่านะเจ้าค่ะก็จะประมาณว่าคุณเชื่อไหมนางฟ้าถามว่าคุณเชื่อไหมนะว่าเขาเป็น past life ของคุณเขาเป็นคู่ของคุณนะถ้าคุณเชื่อนะฮะถ้าคุณเชื่อนะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ถ้าคุณเชื่อก็ขอให้คุณอ้อนวอนนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ miracle อยู่ตรงนี้พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ค่ะขอถ้าคุณเชื่อนะถ้าคุณเชื่อให้คุณอ้อนวอนมันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะณตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้นะคะขบวนการของการนะคะ forgiveness ต้องเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่รอรักเก่าค่ะนะคะสำหรับคนที่รอรักเก่านั้นขบวนการของการ forgiveness ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะเจ้าค่ะถ้าคุณเชื่อว่าเขาคือคู่ของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าเขาคือคำตอบสุดท้ายของคุณนะที่จะมาสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณ ตอนนี้ก็ฮิวตัวเองรอไปก่อนค่ะ รอความอุดมสมบูรณ์มา2อันเลยค่ะนะให้เชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์นะเชื่อในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อ้อนวอนขอพรนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอมหัศจรรย์แห่งชีวิตให้เกิดขึ้น มหัศจรรย์แห่งรักแท้ของเราให้เกิดขึ้นนะคะแล้วการ reconsider กระบวนการของการ forgiveness ต้องเกิดขึ้น โอ้โห abundance 3เด้งอ่ะ เจ้าค่ะ โอ้แม่เจ้านะฮะเราเพิ่งเห็นค่ะ เราเรียงไพ่เราก็ไม่ได้ดูนะมันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะนะ ถ้าคุณเชื่อนะ อยู่ที่หัวใจของคุณนะหัวใจของคุณคือเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณ เราย้ำทุกคลิปนะเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อว่าเขาคือ past life ของคุณ เขาคือความสุขของคุณนะเขาก็จะกลับมาค่ะ ขบวนการ forgiveness ต้องเกิดขึ้นแน่นอนกับเหตุการณ์ที่เขาทำกับเราค่ะ รับรองได้ค่ะว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อนะไอ้นี่ไม่ใช่คู่ของฉันหรอก ถ้ามันเป็น past life ของฉัน มันไม่โหดขนาดนี้หรอกประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ คุณก็ forgiveness เขาไปแล้วเดินหน้าค่ะนะ แล้วก็ฮิวตัวเองนะ รอวันแห่งความสุขนะ รอวันแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่จะมาในข้างหน้านะ ให้เราคิดอย่างนั้นเดินหน้าค่ะ เดินหน้าไปหาคนที่ใช่ของเรานะฮะ ซึ่งมันเอาต้องรอนิดนึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ฮิวตัวเองรอค่ะ นะฮิวตัวเองดูแลตัวเองรอไปก่อนค่ะนะโดยการนะถ้าเราบอกว่าไม่ใช่ดูแล้วว่าโอ้ยโหดขนาดนี้นะไม่ไหวหรอก จะมาสำนึกผิดตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วล่ะจ้า bye bye นะคะไปข้างหน้าค่ะความอุดมสมบูรณ์3เด้งเลยนะคะสำหรับ นะชาววันพฤหัสมา3เด้งเลยค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกไม่ใช่ก็ให้อภัยเข้าไปค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราต้องยอมจำนนกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็ปล่อยมันไปให้อภัยไปแล้วเดินหน้าค่ะ ร้องขอเนื้อคู่ของเรานะร้องขอคนที่ใช่ของเราร้องขอวันเวลาแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ของเรานะสำหรับคนที่ไม่สามารถให้อภัยได้ นะส่วนคนที่ให้อภัยได้คุณเชื่อว่าเขามีคุณจะมองเห็นเองอะค่ะว่าเขามีเนื้อเพชรเนื้อทองเขามีอะไรที่เราสามารถตอนอยู่ด้วยกันเราจะรู้แหละว่าเขามี ข้อดีข้อเสียอย่างไร นะถ้าเรามองเห็นเนื้อที่เป็นเพชรในตัวเขาที่เรามองว่าความรักความจริงใจของเรานั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้คุณเชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์ว่าจะทำให้เขากลายเป็น นะคนที่ดีที่สุดที่จะสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกัน3เด้งเลยกับคุณได้นะคุณก็ฮิวตัวเองรอก่อนแล้วก็อ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังของพ่อมาเองค่ะ intention มาเองนะขอได้เลยค่ะชาวพฤหัสเจ้าขาถ้าคุณมองว่านะเขาคือคนที่จะเป็นเขาคือความสุขของคุณเขาคือความอุดมสมบูรณ์3เด้งของคุณเขาจะกลับมาแน่นอนค่ะถ้าคุณเชื่อเขาจะกลับมาแน่นอนค่ะถ้าคุณเชื่อนะฮะเขาจะกลับมาจริงๆแล้วเขากลับมารอบนี้เขาจะอยู่ในโอวาทของคุณแน่นอนค่ะเขาจะกลับมาเป็นคนแสนดีของคุณแน่นอนค่ะเพราะว่าเขารู้ว่าคุณคือ นะ หนึ่งเดียวในหัวใจของเขาตลอดกาลแน่นอนคุณคือความอุดมสมบูรณ์ของเขาคุณคือความสุขของเขาเช่นกันนะคุณก็มองเขาเป็นความสุขของคุณได้เลยค่ะนะมันคุ้มค่ากับการรอคอยตอนนี้รอคอยนะช่วงที่ยังรอคอยอยู่ฮิวตัวเองนะคะไปเที่ยวชม ไปแม่น้ำไปทะเลรอได้ค่ะเมื่อวันที่คุณกลับมาเจอกันเขาจะพาคุณไปฮันนีมูนแน่นอนค่ะ นะเจ้าค่ะขอให้เชื่อในพลังแห่ง ปาฏิหาริย์ให้เชื่อในหัวใจของคุณนี่แหละค่ะนะหัวใจของคุณนี่แหละคุณฮิวตัวเองรอก่อนเมื่อเขากลับมานะคุณก็จะได้ฮิวเขาหรืออีกนัยยะหนึ่งนะจ๊ะคำว่า past life เนี่ย สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดทำขึ้นมาเพื่อให้พวกคุณ มาฮิวซึ่งกันและกันค่ะ มาลบคมที่เป็นด้านดำด้านสีธรรมในตัวของเรานั้นออกไป นะคะเรื่องของความรักเรื่องของคนสองคน ไม่มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ผิดฝ่ายเดียวแน่นอนค่ะ ลิ้นกับฟันมันต้องกระทบกระทั่งกันบ้างแน่นอนค่ะ แต่ว่าใครจะน้อยใครจะมากเราจะไม่จำนะคะเราจะสลัดความเจ็บปวดนั้นออกไป รอวันแห่งความสุขด้วยหัวใจของการให้อภัย ถ้าเรามองว่าเขาคือคนที่ใช่ นะคะ ถ้าเรามองว่าเขาคือคนที่ใช่ ถ้ามันมีเหตุปัจจัยที่เราจำเป็นต้องเป็นเขานะ ที่เราไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้ ขบวนการที่เกิดขึ้นคือการจัดสรรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เรา ต่างคนต่าง ฮิวซึ่งกันและกันค่ะ เขาก็จะได้รับการฮิวตัวเอง เราก็ฮิวตัวเองค่ะ นั่นนะแล้วเชื่อในพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์มีแน่นอนค่ะ อ้อนวอนร้องขอทำ dream board วันแห่งความสุขรอได้เลยค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะสำหรับชาวพฤหัส เพราะว่า abundance มา3เด้งเจ้าค่ะ โอ้โห มา3เด้งเลยเจ้าค่ะนะ happiness ด้วยนะฮะถ้าคุณเชื่อนะเราขอย้ำมันจะมีการนะประนีประนอมมีการมา วิธีที่เราต้องมาปรับแก้ไขกันโดยสันติวิธีค่ะนะต้องนะปรับความเข้าใจกันโดยสันติวิธีการให้อภัยค่ะ forgiveness ณสถานการณ์ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ประมาณว่าถ้าจะบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนะฮะประมาณนั้นต้องรอให้เป็นขบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ Miracle จัดการนะเจ้าค่ะด้วยพลังแห่งความศรัทธาของตัวเรา วันนี้พ่อมาให้พรนะคะสำหรับชาววันพฤหัสเอง ซึ่งเราแปลกใจมากนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมาทั้งวัน จันทร์แล้วก็วันพุธ แล้วพฤหัสนะถ้าจำไม่ผิด3วันเนี่ยพ่อมาเลย เพราะว่าเราใช้วิธี สับใหม่ตลอดนะทุกรอบนะสำหรับทุกวัน เมื่อก่อนเราจะใช้วิธีสับ7กอง ซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่อ่ะเนาะเพราะไพ่มันมีใบเดียวเงี้ยมันก็ลงได้แค่กองละอัน แต่ถ้าสับแบบนี้มันจะเป็นการดึงพลังงานของแต่ละดวงได้อย่างยุติธรรมที่สุดนะเราก็เลยใช้วิธีแบบสับ ทุกวันทีละครั้งทีละครั้งนะฮะซึ่งบังเอิญว่าพ่อก็มาทั้ง3วันเลยนะถ้าสับแบบ7กองพ่อจะไปได้แค่กองเดียวอะค่ะแต่พ่อรักทุกคนไง พ่อก็เลยมาแล้วเนี่ย3กองเลยนะเจ้าค่ะ3หรือ4ไม่รู้ประมาณนี้แต่น่าจะ3นะ3วันเลยวันจำได้ว่าเป็นวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็พฤหัสนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นนะเจ้าค่ะก็ขอให้ ดูแลตัวเองรอก่อนเจ้าค่ะนะสำหรับ คนที่รอรักเก่านะเจ้าค่ะส่วนคนโสดก็ประมาณใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรักเก่าที่เรามากระทบกระทั่งกันเนาะเราก็ปล่อยไปนะคะให้อภัยไปซะนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แล้วก็อธิษฐานอ้อนวอน รอคนที่ใช่ที่จะมาสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์นะสามเด้งให้กับเราเลยเนี่ยรอคนเนี้ย รอคนที่เราบอกนี่แหละบุคลิกประมาณนี้แหละ รอเลยค่ะ รอด้วยความมั่นใจเลยนะรักในศักดิ์ศรีของตัวเองฮิวตัวเองรอค่ะ เอ้ยนะมันคุ้มค่ากับการรอคอย วันแห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์นี้สามเด้งนะเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวโสดหรือเป็นคนที่รอรักเก่าก็ดีนะเจ้าค่ะก็ขอให้รับพลังงานบวกๆไปนะเจ้าค่ะ ฟังไว้เป็นแรงขับเคลื่อน รับพลังงานบวกเป็นฟังเป็นเพื่อนแก้เหงา แล้วก็รับพลังงานบวกไปเป็นแรงขับเคลื่อน ไปเป็นการโปรแกรมจิตนะ บอกไปเลยว่าถ้าคลื่นนี้นะ ถ้าช่องนี้ของเราถ้าคลิปนี้มันโดนจิตโดนใจรู้สึกว่ามันตื้นตันขึ้นมาในหัวใจเนี่ยพ่อพ่อพ่ออยู่ตรงเนี้ย มันจี้ที่คอจี้ที่อกนะ แล้วก็พลังงานของเขาที่เราอ่านไปนั้นมันก็จี้พอประมาณนี่แหละ ไม่พอประมาณแหละเกือบร้องเลยแหละนะเจ้าค่ะ ก็ขอบอกว่า yes I abundance สามเด้งเจ้าค่ะนะ forgiveness นะเจ้าค่ะต้องให้อภัย ให้อภัยเขาด้วย ให้อภัยเราด้วยเนาะให้อภัยกับสิ่งแวดล้อม ให้อภัยกับสถานการณ์ที่มันกระทบกระทั่งทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะ แล้วก็รออย่างมีหวังค่ะนะรอด้วยหัวใจแห่งความเบิกบาน รอด้วยหัวใจแห่งความศรัทธานะเจ้าค่ะ ก็ขอขอบคุณนะเจ้าค่ะสำหรับการรับชมทุกหนึ่งไลค์ทุกหนึ่ง Subscribe ทุกการติดตาม รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักตอนนี้เราขึ้นคอมเมนต์หน้าคลิปนะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณ แสดงความขอบคุณนะ ออกหน้าออกตาหน้าคลิปไปเลยนะเจ้าค่ะ ขอบคุณจริง ๆ เจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ